ให้เขารับรู้กันว่าประชาชนเดือดร้อนไหมรายได้ก็ไม่มี
เอาขึ้นโพสต์เลยนะโพสต์สาธารณะเลยนะ
ค่ะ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 
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะอบต.ที่แนะนำนะคะ เนี่ยค่ะภาษีป้ายบ้านนอกเขาแค่เนี่ยเก็บทั้งป้ายน้อยป้ายใหญ่ค่ะเนี่ยเบิ่งรายได้บ่ถึงเดือนละ5,000บางมือก็ได้บางมือก็บ่ได้อาทิตย์นึงได้2 คนก็มี เก็บภาษีบ่เบิ่งประชาชนเลยค่ะ เบิ่งค่ะป้ายน้อยๆอยู่หน้าบ้านนี่ก็สิเอาค่ะเบิ่ง ป้ายนี่ก็เอาค่ะเบิ่งเนี่ยป้ายนี่ก็สิเก็บเงินให้เอาลงพะนะ ให้เอาลงพะนะ เบิ่งค่ะเนี่ยให้เอาลง เก็บทุกอย่างค่ะแต่เวลามีผลประโยชน์อะไรมา ไม่ถึงนะคะไม่ถึงชาวบ้านค่ะ
รถน้ำครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะ
แจ้งพลเอกประยุทธ์เลยนะ
อ๋อไม่แจ้งหรอกค่ะถ่ายให้เขารับรู้ ว่าประชาชนคนหนึ่งน่ะมีความข้องใจค่ะ
ให้อ่านตามนี้แหละ อ่านตามพรบข้อกฎหมายจ้า
ค่ะอ่านค่ะอ่านแต่แค่อยากรู้ว่าทำไมเก็บเยอะแยะเลย
ให้ไปอ่านนะ
ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองด้วยค่ะ
จะ
อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในซอยแต่ว่าจะเก็บภาษีเนี่ยค่ะตัวหนังสือกับสีเก็บทุกตัวค่ะเนี่ยเบิง
ไปอ่านจะไปอ่าน
เนี่ยค่ะนี่ก็เสียค่ะข้างบนก็เสียนะคะ ข้างบนนี่ก็จะคิด นี่ดู แล้วข้างล่างคิดอีกต่างหากค่ะเป็นเมตรเนี่ยค่ะแค่เขาติดตัวหนังสือสาซอยใดเนี่ยค่ะก็คิดค่ะเนี่ยเบิง
คนเรามันอยู่ภายใต้ข้อกฎหมายคุณต้องไปเข้าใจข้อกฎหมาย
เบิงค่ะ นี่คือความเดือดร้อนของประชาชนเด้อค่ะบ่ได้ว่าเด้อค่ะอบต
จ้า
ค่ะบ่ต้องว่าอย่างอบตต้องอธิบาย
เอา
เนี่ยค่ะ
ก็พี่เป็นเจ้าหน้าที่พี่ต้องชี้แจง
ไทยให้ เขารู้ว่ารัฐบาลเป็นยังไงค่ะเบิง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 ภาษีโรงเรือนก็เสีย ภาษีร้านก็เสียมีค่ะที่เสียยุคปีที่แล้วก็เสียค่ะนี่
เขายกเลิกไปแล้วคุณรู้ข้อกฎหมายไหม
ค่ะ บ้านเลขที่ 263 นะคะ
คุณรู้ข้อกฎหมายไหมไม่โรงเรียนนะเขายกเลิกไปแล้วอันนี้คุณเพิ่งทำถ้าทำไม่ได้ถ้าเสียไม่ได้ก็ยกเลิกออกเนี่ยเอาออกก็จบ
เบิงค่ะเบิ ง เสียป้ายน้อยป้ายใหญ่เบิงคุณน่ะ อ๋อยกเลิกไม่ได้ค่ะมันต้องทำมาหากินค่ะ
ถ้างานก็ตามข้อกฎหมายค่ะ
ค่ะ มันยกเลิกไม่ได้แต่คือจะขอความเห็นใจเฉย
ปฏิบัติตามข้อกฎหมายอ๋อจะโพสต์เลย
ว่าทำไมจะต้องเก็บเยอะแยะ
เออเดี๋ยวอ่านจ้า
ใช่ไหมคะ รัฐบาลมีสิทธิ์ประชาชนก็มีสิทธิ์ใช่ไหมคะ
เออจ้าโอเคจ้า
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้ว่าอบต แต่ถ้าอบตบอกว่ามันตามกฎหมายก็คือทำให้รัฐบาลรับรู้ไงคะ
จ้า เออจ้าจ้าโอเค
ว่าประชาชนเดือดร้อน
จ้าโอเค
ใช่ไหมคะไม่ได้ว่า
จ้า
เพราะว่าพวกคุณไม่ได้เก็บไปกินกันเองใช่ไหม
แหม
นั่นแหละเราไม่ได้ว่าพวกคุณเพราะฉะนั้นพวกคุณอย่าเดือดร้อนและอย่าบรรดาประชาชนพวกคุณต้องเข้าใจ
ฉันด่าตรงไหนฉันชี้แจงข้อกฎหมายให้ฟัง
ก็คุณบอกว่าให้ไปร้องเรียนรัฐบาลคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงคุณไม่ต้องพูด
เอา ฉันไม่ใช่ร้องเรียนโพสต์ให้เขารู้
มันเป็นความเดือดร้อนของประชาชน
บอกว่าโพสต์ให้เขารู้ว่าข้อกฎหมายมันมี
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยตามข้อกฎหมายเนี่ยไอ้ตัวหนังสือเนี่ยมันเสียหม่องใดค่ะข่อยขอถามเนี่ยในเมื่อเสียไปเราคิดเป็นเม็ดไปแล้วเนี่ย
ให้อ่านค่ะให้อ่านก่อนแล้วค่อยชี้แจง
ข่อยก็ยังงง เข้าใจค่ะว่ามันเป็นของรัฐบาลเขียนมาฉันก็ให้รัฐบาลรับรู้
เออ เออโอเค
เข้าใจป่ะค่ะฉันไม่ได้ว่าพวกคุณ
จ้า โอเค
นี่แหละฉันทายให้รัฐบาลรับรู้ว่าแค่เนี่ยความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ย รายได้บ่ถึงเดือนละหมื่นอยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้านนอก อยู่ในซอยบ่ได้อยู่ติดถนนใหญ่บ่ได้อยู่ในเมือง เก็บค่ะเบิ้งเก็บภาษีค่ะ เก็บค่ะตัวหนังสือเนี่ยค่ะ เก็บค่าป้ายค่ะ อันป้ายน้อยๆนี่ก็เก็บค่ะสิให้เบิ้งค่ะ บอกให้ถอดออกค่ะมาเบิ้ง เนี่ยค่ะ บอกให้อีฉันถอดป้ายออกเด้อถ้าว่าอยากเสียเงินพะนะ เบิ้งเอา เบิ้งเอาค่ะ โควิดก็มา ความเดือดร้อนของประชาชนก็มี ยังสิมาซ้ำเติมประชาชนเบิ้งเอา เออ เบิ้งเอาข่อยเครียดข่อยขอระบายนะข่อยเครียด เครียดเพราะไอ้โควิดเราพอแม่งมาเครียดค่าจ่ายภาษีอีก เบิ้ง อันนี้ คิดเป็นเมตรตั้งหาก อันที่ข่อยเครียดแห้งนี่ มันอยู่หม่องเดียวกันบ้านเลขที่เดียวกัน ป้ายเดียวกัน
ถามว่าฉันคิดหรือยัง ฉันยังไม่ได้คิด
ป้ายเดียวกันแต่ว่าบอกว่า
คุณยังไม่ได้จ่าย
สิคิดค่ะ สิคิดค่ะ บอกว่าสิคิด
อันนั้นมันต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมาย
เขาบอกว่าสิคิดนะคะถ้าดิฉันว่าไทยออกมาสิเขาสิบอกอธิบาย เพราะว่าดิฉันงงค่ะ ป้ายเดียวกัน แต่ว่าแยกคิดค่ะ นี่ค่ะ
เขายังไม่ได้คิดเขาบอกว่าให้มัน
ฉันปวดหัวใจมากเลย
ควบคู่กัน
รายได้ฉันมาถึงหมื่นต่อเดือน อยู่ในบ้าน อยู่ในซอยบ่ได้อยู่ติดถนนบ่ได้อยู่ในเมือง แต่ฉันต้องเสียภาษีที่ฉันเสียใจก็ให้ฉันถอดป้ายน้อยออก บอกว่าถ้าว่าอยากเสียภาษีให้ฉันถอดป้ายข้างหน้าร้านออก ฉันเสียใจ เสียใจจริง ๆตะกอนอยู่ติดถนน
มันตามข้อกฎหมายถามว่าคุณข้อกฎหมายไหม
ก็บอกให้ฉันถอดป้ายออก แต่ฉันไปถามร้านอื่นเขาบอกว่าไม่เสีย ฉันเลยเก็บกดมาจนเนี่ย ฉันเก็บกดมา
ไปดูว่าเสียไหมไปดูไปดู
โดยเฉพาะ เนี่ยเครียดแห้งเนี่ย มองเดียวกันแต่ให้กูเสียว่าเสียให้กูเสียสองอย่าง เครียดนี่ เครียดแห้งเบิ้ง เออ นี่ เครียดแห้งค่ะ คอมเมนต์มาเลย
อ่ะเดี๋ยวให้ประหลัดมาไม่เซ็นหรอกเดี๋ยวให้ประหลัด
นี่เบิ้งเอา เดี๋ยว
มา
ให้มาเลยบอกมา มาคุยรถ กูเดือดร้อน ผู้ใดเดือดร้อนก็ต้องเสียใจทั้งนั้นแหละ แม่งอยู่ในหมู่บ้านเสียภาษีซ้ำภาษีซ้อน เอาอย่างมากมาย ภาษีป้ายก็สิบ่ให้ติดเจ๊ถอดถ้าบ่เสียเสียว่ามาได้จังได เช่น